เสร็จภายใน 2 นาที โคตรไว
ขาดสต็อกได้ 15%ไม่ต้องสั่งเพิ่ม
ครบมาก ๆ อ่ะ เครื่องอัดเสียง AI ที่จะช่วยสรุปประชุมทั้งหมด เดี๋ยววันเนี้ยเรามาสัมมนาทั้งวันแล้วเราเป็นคนสอนเองจะเป็นยังไงอ่ะ ลองใช้ดู อัดไปแล้วครึ่งวัน มันยังมีเนื้อที่เหลืออยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่าตอนจบวันอ่ะ มันจะสรุปให้เราเป็นไง เมื่อวานเราอัดกันไปทั้งวันแล้ว เดี๋ยว recap นิดนึง ตัวเนี้ยมันชื่อ Plaude Note ฮะ เครื่องอัดเสียง AI ที่มาช่วยสรุปการประชุมได้ง่าย ๆ เลย อัดได้สูงสุดถึง 30 ชั่วโมงเลย เดี๋ยวเรามาเปิดแอปเพื่อ sync ข้อมูลกลับเข้าไปกันดีกว่า เขาจะมีโหมด Fast Transfer สามารถที่จะเปิดแล้วเชื่อมกับ Hotspot ตัว Plaud โดยตรงได้ Transfer เสร็จภายใน 2 นาที โคตรไว ข้อมูลที่บรรยายอ่ะ มันสรุปมาให้ครบมากๆอ่ะ แต่ไฮไลท์ยังไม่หมด เรามาลองกดปุ่มนี้กัน แล้วมันจะกลายเป็น mind map เฮ้ย สรุปมาให้เสร็จเลย ลองฟังคุณภาพเสียงดูว่ามันเป็นยังไง
แก้ปัญหาเรื่องของสินค้าขาดสต็อกได้ 15%ไม่ต้องสั่งเพิ่ม
เสียงคือดีมาก จากที่ทดลองมาใช้จริงสัมมนาทั้งวันเลยนะ มัน work มากอะเราไม่ต้องเขียนสรุปแล้ว แล้วมันสรุป key สำคัญให้แบบเป๊ะๆอะถ้าสนใจก็กดที่พิกัดที่เดิมได้เลยฮะ